วันนี้เวลา10นาฬิกา5นาทีสมเด็จพระเทพร,รัตนราชสุดาสยามบรมาราชกุมารีส่งพระกรุณาโปรโดเกล้าโปรโดกระหม่อมให้พระเจ้าวรวงเธอพระองค์เจ้าสมสวลีพระวโรดาชาท่นัดดาตศาเด็จแทนพระองค์ไปอาคารใหม่สวนอัมพรในการประทานปริญญาบัตรและประกาศนียบัตรแก่ผู้สาเร็จการศึกษาหลักสูตรต่างๆของกระทรวงสาธารณสุขประจําปีการศึกษา2554 ในภาคเช้ามีผู้เข้ารับประธานปริญยาบัตร1,420คนเป็นบัณฑิตจากวิทยาลัยพยาบาลที่เป็นสถาบันสมทบของมหาวิทยาลัยมหิดลสิแห่งมหาวิทยาลัยเชียงใหม่3แห่งและในภาคบ่ายมีผู้เข้ารับประทานปริญยาบัตร1,375คนเป็นบัณฑิตจากสถาบันสมทบของมหาวิทยาลัยบุรพา4แห่งมหาวิทยาลัยสงขลานครินร์5แห่งและมหาวิทยาลัยขอนแก่น6แห่ง พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรก,กิติยาภาทรงร่วมบรรยายในการอภิปรายพิเศษของสำนักงานใหญ่สาประชาชาติสมัยสามัญสมัยที่66ณนนครนิวโ์กสหรัฐอเมริกา วันที่26มิถุนายนพุทธศักราช2555เวลา15นาฬิกา7นาทีตามเวลาท้องถิ่นของนครนิวยอร์กสหรัฐอเมริกาซึ่งช้ากว่าประเทศไทย11ชั่วโมงพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภาในฐานะประธานคณะกรรมการว่าด้วยการป้องกันอัากรรมและความยุติธรรมทางอาญาสมัยที่21ณกรุงเวียนนาสาธารณรัฐออสเตรียทรงบรรยายในหัวข้อสิ่งท้าทายต่อการผนวกมุมมองของการป้องกันอัากรรมในโครงการด้านการ พัฒนาและวิธีส่งเสริมความพยายามและการประสานงานของประชาคมระหว่างประเทศในการต่อต้านผลเสียของการค้ายาเสพติดต่อการพัฒนาในระหว่างการประชุมอภิปรายพิเศษของสำนักงานใหญ่สหประชาชาติสมัยสามัญสมัยที่66ในหัวข้อ,อยาเสพติดและอาชญากรรมที่เป็นภัยคุกคามต่อการพัฒนาณสำนักงานใหญ่สหประชาชาตินครนิวยอร์กโดยมีประเดารัสถึงโลกปัจจุบันอาชญากรรมได้พัฒนาและขยายรูปแบบจะมีความซับ ซ้อนเชื่อมโยงกับองค์กรอาชญากรรมในลักษณะเครือข่ายข้ามชาติและได้บ่อนทําลายหลักนิติธรรมกระบวนการยุติธรรมและสังคมในภาพรวมโดยเฉพาะประเทศที่ขาดเสถียรภาพสถาบันหลักที่สําคัญไม่เข้มแข็งทําให้ประชาชนเลือกหันหน้าเข้าหาอาชญากรรม It is our people especially most vulnerable who suffer also are deprived of an opportunity for development m a c h o o s the path of crime as the way out of poverty Without realizing that they are contributing to the cause of their despair, they become victims of an endless vicious cycle. I would thus like to underline the centrality of crime prevention and the rule of law to the debate. Long term sustainable economics and social development, and the establishment of a functioning, efficient, effective, and humane criminal justice system have a positive influence on each other. Drugs and crimes also. Entail negative impact on the security of states, especially those emerging from conflicts. To reverse the trend, I believe that transitional justice and justice sector reform should figure prominently in any peacekeeping and peacebuilding efforts. We need to restore the rule of law in such society as to give them the immune system necessary against this destabilizing effect. In closing, it should be underlined that crime threatens the attainment of sustainable development. the prevalence of crime leads to instability and insecurity which would damage even most accomplished development efforts. we must be mindful that peace, security and development are interlinked and mutually reinforcing and cannot be sustainable if each stand in isolation. thus, uh, through Integration of crime prevention into development efforts will be an important step forward. I therefore urge all states and stakeholders to commit sufficient resources to the strengthening of crime prevention and criminal justice system and the rule of law through enhanced technical cooperation, the sharing of experiences and best practices, and promoting other forms of cooperation among all the stakeholders. Now it is time for us to unite against the threat of crime in order to ensure that development is truly sustainable. I thank you very much. จากนั้นนายนัสตีอับดุลลาซิดอันนัสเซอร์ประธานการประชุมอภิปรายพิเศษของสำนักงานใหญ่สหประชาชาติสมัยสามัญสมัยที่66ได้กล่าวสรุปการประชุมโดยมีวาระสำคัญในประเด็นต่างๆอาทิความสำคัญของการมีความรับผิดช,ชอบร่วมกันของภาคส่วนต่างๆในการอนุวัติอนุสัญญาที่เกี่ยวกับยาเสพติดและอาชญากรรมรวมทั้งส่งเสริมความตระหนักเกี่ยวกับความเชื่อมโยงระหว่างอาชญากรรมและยาเสพติดและการพัฒนาโดยเน้นว่าการพัฒนาที่ยั่งยืน คือพื้นฐานของการแก้ไขปัญหาอัจฉรกรรมและยาเสพติดอย่างยั่งยืนเช่นกันการส่งเสริมกลไกความร่วมมือระหว่างภาคส่วนต่างๆในการดำ <speakers, S 1> เนินการจัดอัจฉรกรรมและยา, <afternoon, S 1> ยาเสพติดอย่างรูปธรรมซึ่งผลลัพธ์ของการประชุมนี้จะนำไปต่อยอดในการประชุมคณะกรรมการว่าด้วยการป้องกันอัจฉรกรรมและความยุติธรรมทางอาญาในปี2558ณกรุงโดฮาประเทศกาตาร์ต่อไป จบข่าวในพระราชสำนักสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ